สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางบอลไทยคันเน้นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่คู่แรกเลยเป็นทางขอนแก่นครับเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางแบงคอกนั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับเป็น Head to Head ที่แบงคอกที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการแข่งขันกันมาเจอกันมา 6 ครั้งเนี่ยเป็นทางแบงคอกชนะไปถึง 4 ครับเสมอไป 2 เกมนะครับก็เป็นในเรื่องของทางแบงคอกนะครับไม่เคยแพ้กับทางทีมเจ้าบ้านอย่างทางขอนแก่นเลยแต่ต้องยอมรับว่าขอนแก่นครับเกมโดยรวม 5 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็เกมในบ้านนะครับไม่แพ้ใครติดต่อกันมาแล้วถึง 13 เกมติดครับก็เสมอเยอะหน่อยนะผมชนะน้อยหน่อยก็ถือว่าฟอร์มก็ในบ้านก็ถือว่าไม่ได้แย่มากๆครับกลับกันกับในเรื่องของทางแบงคอกครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวม 7 เกมหลังสุดครับชนะไปถึง 4 ครับเสมอไป 3 ไม่แพ้ใครเลยครับและเกมไปเยือน 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 3 แพ้ไป 2 ครับและในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้ครับแบงคอกครับก็ต้องการขึ้นไปอยู่ที่ 1 อยู่แล้วนะผมเขาจะชนะนัดนี้นะครับแต่ถ้ามองลำดับณปัจจุบันนี้ครับถ้าทางแบงคอกชนะขึ้นมาเนี่ยจะไล่จี้ทางบุรีรัมย์ครับผมห่างเหลือเพียงแค่ 5 คะแนนครับกลับกันกับในเรื่องทางขอนแก่นครับถามว่ามีโอกาสตกชั้นไหมยังมีครับเขาก็ต้องการที่ชนะเพื่อจะหนีตกชั้นได้แต่เราต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐานเกมในบ้านของทางขอนแก่นครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวเองแล้ววันนี้ทางแบงคอกครับก็แอบเปิดมาดูซูเวอร์เดียวแล้วผมบังคับชนะ 2 ประตูผมมองว่าดูเวอร์เกินไปครับตอนนี้ผมมองว่าขอนแก่นแพ้ก็แพ้แค่ประตูเดียวครับเผลอๆจบเสมอด้วยดังนี้ให้มองไปที่ทางขอนแก่นยังไงก็ไม่น่าแพ้ครับจิ้มไปที่ทางขอนแก่นได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ครับเป็นคู่ทางสิงห์ท่าเรือครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฉลามชลบุรีนั่นเองนะคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ชัดเจนครับในเรื่อง head to head นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทาง สิงห์ท่าเรือครับบุกไปตบทางชลบุรีด้วยสกอร์ 2-0 เลยแต่เราต้องดูในเรื่องฟอร์มโดยรวมของทางท่าเรือครับ5เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะไป3ครับเสมอไป1แพ้ไป1แต่เกมในบ้านของทางท่าเรือครับจากการที่เขาไม่แพ้ใครมาถึง6เกมติดเนี่ยก็เพิ่งมาแพ้นัดล่าสุดครับแพ้เชียงรายนั่นเองก่อนหน้านั้นครับก็6เกมนั้นมาก็ชนะไปถึง5ครับเสมอไป1ก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมยังดูโดดเด่นอยู่นะครับกลับกันกับในเรื่องของทีมเยือนครับกับทางชลบุรีเนี่ย5เกมหลังสุดครับชนะ1เสมอ2แพ้ไป2ครับและเกมไปเยือนชัดเจนว่าแย่มากๆครับในการแข่งขันทั้งหมด9เกมหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไป3แพ้ไป6ฟอร์มโดยรวมของเกมไปเยือนดูแย่มากๆครับและวันนี้นะครับผมก็ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องของทางชลบุรีเองก็อยู่ในโซนตกชั้นครับถ้าเขาชนะนัดนี้ครับเขาก็จะแซงทางพีทีประจวบครับหรือจะเป็นแซงทางโขทัยขึ้นไปนะผมแต่ถ้ามองโดยรวมกับการที่จะมาชนะทางสิงห์ท่าเรือในบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากอยู่แล้วแต่ถามว่ามีสกอร์ไหมผมมองว่าชลบุรีเองก็มีในเรื่องของเกมรุกที่พอใช้ได้ครับหรือจะเป็นในเรื่องของเกมรับนะครับผมก็อาจจะดูหลุดลุ่ยไปหน่อยแต่ว่าถ้าให้มองจริงแล้วผมก็มองว่าการที่เราจะลุ้นสกอร์สูงคู่นี้น่าจะดูชิลที่สุดครับถึงทาง ทีมเจ้าบ้านอย่างสิงห์ท่าเรือเปิดมา1ลูกครับถามว่ามันดูเยอะไหมมันก็เยอะแหละครับผมแต่ผมมองว่าสูงคู่นี้ยังไงก็น่าจะลุ้นชิลที่สุดครับดังนี้ให้มองที่ทางสกอร์สูงคู่สิงห์ท่าเรือได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้เป็นพีทีประจวบครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางลำพูนวอริเออร์นั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นไทยลีกครับก็จบกันที่เสมอกันนะ1-1ครับแต่ ในเรื่องของไทยลีกนะครับผมนัดแรกเนี่ยก็เป็นทางพีทีประจวบบุกไปเยือนครับแพ้มาด้วยสกอร์ 2-1 นั่นเอง แต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางพีทีประจวบครับ5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ครับและเกมในบ้านเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้ไป1เกมในบ้านดูโดดเด่นครับกับกันกับในเรื่องของทางลำพูนวอริเออร์ครับที่5เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับอย่าบอกแต่ว่า5เกมดีกว่าต้องบอก9เกมหลังสุดเลยดีกว่าไม่ชนะใครครับและยิ่งเกมไปเยือนล่าสุดครับก็ต้องบอกว่า7เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไป3แพ้ไป4ฟอร์มโดยรวมของทางพีทีประจวบดูแย่ครับในเรื่องของฟอร์มลำพูนวอริเออร์ครับดูแย่ครับแต่ถ้ามองเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ทางลำพูนวอริเออร์ก็ยังมีโอกาสตกชั้นอยู่นะครับผมเขาก็ต้องชนะนั้นแต่ถ้ามองโดยรวมครับกับการกับทีพีประจวบเนี่ยที่เขาเล่นในบ้านครับและเขาก็ต้องการที่ชนะครับเพื่อจะหนีออกจากโซนตกชั้นได้มากที่สุดครับถ้าทีมอย่างทางชลบุรีชนะขึ้นมานะครับผมแล้วก็เขาจะโดนแซงขึ้นไปนะผมแต่ผมมองว่าในเรื่องของมาตรฐานเกมในบ้านครับของทางพีทีประจวบเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับผมถึงจะแพ้เยอะไปหน่อยแต่ว่าผมมองว่าพีทีประจวบไม่น่าจะแพ้ในวันนี้ครับเต็มที่ก็น่า1ลูกน่าจะมีให้เห็นครับผมมองว่าวันนี้พีทีประจวบชนะได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางพีทีประจวบได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จะไปเน้นทั้งหมด3คู่ครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ